อุ๊ย สวัสดีค่ะ แนน Workout Guru by ชีวจิตนะคะ ที่เห็นเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าแอบละเลยหน้าที่ไป มัวแต่เมาส์มอยกับเพื่อนสาวหรือใครก็ตามนะคะ แต่พอดีว่าตอนนี้ ดูผู้หญิงคนนี้อยู่ค่ะ กิโกะค่ะ เห็นไหมคะทำผมเปียกเหมือนกันเลย แต่ว่าเราควรจะพักเรื่องกิโกะไว้ก่อนค่ะ แนนจะมาพูดถึงสาวๆหลายคนที่ชอบแชทหรือไม่ก็ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนานๆ สาวๆเหล่านี้อาจจะทำให้เอ่อรู้สึกปวดเมื่อยไหล่ปวดเมื่อยคอ หรือแม้แต่กระทั่งนิ้วล็อกนะคะ การอยู่ในท่าเดิมนานๆเนี่ยไม่ดีค่ะ เราต้องมายืดเส้นยืดสายกันบ้าง วันนี้แนนมีท่าที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยไม่รู้สึก เอ่อปวดเมื่อยอีกต่อไป แต่เราจะมาคลายกล้ามเนื้อให้แบบ fresh และแถมยังช่วย เร่งการเผาผลาญได้ด้วยนะ เชื่อเจ้ค่ะ เจ้ทำแล้ว แล้วมันดีจริง สำหรับท่านี้นะคะ ก็แค่เลือกโซฟาหรือว่าเก้าอี้ที่ออฟฟิศใช้อะไรก็ได้ล่ะค่ะ ที่แบบนั่งแล้วทำให้รู้สึกสบาย อย่างนี้โซฟาอาจจะต่ำไป อาจจะต้องใช้หมอนนิดนึงนะคะ ตั้งไว้ ทำให้รู้สึกว่าโอเค หัวเข่า ขนานกับพื้น เก้าสิบ องศา จากนั้น เราก็นั่งให้หลังตรงค่ะ แล้วก็กางแขนออก แล้วเอียงตัวลง เอียงให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ถ้าปลายนิ้วแตะพื้นได้จะดีมาก กลับมาค่ะ แล้วก็เอียงอีกข้างหนึ่ง ทำอย่างนี้ค่ะ สลับกัน จนกว่าจะรู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้น จากนั้นพัก แล้วทำซ้ำอีก สองเซต เพียงเท่านี้เราก็จะรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลาย แถมยังเป็นการช่วยบริหารสีข้างได้อีกด้วยนะคะ